สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ข้ามมายังฝั่งธนบุรีนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันบนสถานีรถไฟฟ้าวุฒากาศนะครับคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ คือชื่อโรงเรียนวัดใหม่ยายนุ้ยนะครับคุณผู้ชม จุดนี้จะเป็นจุดด้านบนสถานีรถไฟฟ้าวุฒากาศนะครับ ด้านข้างนะครับจะมีร้านอาหารนะครับคุณผู้ชม เมื่อเรามาถึงกันแล้วนะครับ เราก็สามารถหาอาหารรับประทานง่ายๆนะครับ จุดนี้เลย เมื่อเดินเข้าไปนะครับคุณผู้ชม จะเจอร้านติ่มซำนะครับ ร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยว และอาหารตามสั่งนะครับคุณผู้ชม บริเวณนี้ก็จะมีหลากหลายเมนูหลากหลายให้เลือกนะครับ มีที่จอดรถแบบนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เราก็จะมาเติมพลังกันก่อนนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปสักการะขอพรนะครับที่ วัดนาคปรกนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับคุณผู้ชมวันนี้มีหลากหลายเมนูมาก รสชาตินี้ยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ ฝากคุณผู้ชม หากผ่านมาแถวนี้ก็แวะชิมกันได้นะครับคุณผู้ชม เมื่อเราเติมพลังกันเสร็จนะครับ เราก็เดินทางมาถึงวัดนาคปรกนะครับคุณผู้ชมด้วยรถแท็กซี่นะครับ พอเรามาถึงนะครับ เราก็จะเห็นพญานาคใหญ่ตระการตานะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าจุดนี้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วมองไปรอบๆ ก็จะเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายนะครับ ซึ่งจะมีป้ายเขียนไว้นะครับคุณผู้ชม นี่คือ 8 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เราจะสามารถเข้ามาขอพรกันได้ที่วัดนาคปรกแห่งนี้นะครับคุณผู้ชม จุดนี้จะถ่ายภาพสวยมากๆนะครับคุณผู้ชม และหลังจากนั้นเราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ เดินขึ้นไปบูชานะครับ หลวงพ่อปู่ชูคงชูนามนั่นเองนะครับคุณผู้ชม สำหรับหลวงพ่อปู่ชูคงชูนามนะครับคุณผู้ชม ท่านได้เป็นเจ้าอาวาสวัดนาคปรกนะครับ ท่านได้เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ของวัดแห่งนี้ ซึ่งก็จะมีศิษยานุศิษย์นะครับคุณผู้ชมเข้ามาสักการะบูชา หลวงปู่ชูคงชูนามนี้อย่างไม่ขาดสายเลยนะครับคุณผู้ชม เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะถอดรองเท้าไว้บริเวณตรงบันไดนะครับคุณผู้ชม จากนั้นก็จะมีดอกไม้ ธูปเทียนนะครับ ไว้ให้บูชา เราก็ขอพรนะครับ หลวงปู่ชูคงชูนามนะครับ ซึ่งก็ได้ ปั้นไว้นะครับเสมือนจริงขององค์ท่านนะครับ จากนั้นเราก็จะเดินอ้อมมาด้านหลังนะครับคุณผู้ชม บริเวณด้านหลังก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยบอกให้เรา จะต้องบูชาจุดไหนบ้าง จะต้องบูชาอย่างไร จะต้องพูดอย่างไรถึงจะสำลิดผลนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับ บริเวณวิหารด้านหน้าตรงนี้นะครับที่ มีรูปปั้นของหลวงปู่ชูคงชูนามนะครับ อยู่ตรงนี้ จะเป็นบริเวณที่ไม่ได้กว้างมากนะครับคุณผู้ชม ดังนั้นบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าได้ประมาณ 7-8 คนนะครับ ต่อ 1 ชุดนะครับ ดังนั้นศิษยานุศิษย์ที่หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ ในวันสำคัญต่างๆ อาจจะเป็นวันหยุดราชการนะครับ หรือว่าเป็นวันบุญใหญ่ก็จะต้องต่อคิวกันนะครับ ดังนั้นจึงฝากนะครับ ถ้ามีร่มนะครับ ก็เตรียมร่มกันมานะครับ กันแดดกันฝนได้หมดนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมาขอพรด้านชาตรี แคล้วคลาดนะครับ ปลอดภัย พร้อมทั้งรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านกันได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเดินทางมานะครับ แล้วก็อยากจะขอพรนะครับคาถากราบบูชาหลวงปู่ชูคงชูนามนะครับคุณผู้ชมง่ายๆเลยคุณผู้ชมจดไว้ได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะบอกให้นะครับคุณผู้ชมตั้งนะโม3จบนะครับ เมื่อตั้งนะโม3จบเป็นที่เรียบร้อย ก็จะท่องตามนี้นะครับคุณผู้ชม พุทธสังมิ อุอากะสะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะ พูดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมกล่าวคาถาทั้งหมด16จบนะครับ16จบกันเลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับคาถานะครับเมื่อกล่าวเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถพูดตามนี้ได้เลยนะครับข้าแต่บูรพาจารย์วัดนาคปรกผู้เจริญข้าพเจ้าขอกราบบูชาสักการะ ท่านทั้งหลายด้วยเครื่องบูชาเหล่านี้ขอท่านทั้งหลายจงมีทิพยสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชแห่งสักการะนี้จงเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญความอยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุขร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยโชคดีมีสุขได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวพร้อมธุรกิจการงานตลอดไปเทอญ ก็ให้กล่าวแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ท่านใดที่กล่าวไม่ทันก็เปิดย้อนกลับไปดูอีกครั้งได้นะครับคุณผู้ชม เมื่อเราได้บูชานะครับหลวงปู่ชูคงชูนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเดินมาทางด้านขวามือนะครับก็จะเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งจุดนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็จะ มีดอกไม้พวงมาลัยสีแดงนะครับคุณผู้ชม ให้ได้บูชาแล้วก็มายืนขอพรกันจุดนี้นะครับ เมื่อขอพรท้าวเวสสุวรรณเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีกระถางธูปให้ปักนะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็นำพวงมาลัยนะครับไปวางบนพาน นะครับแบบนี้ดังนั้นก็ค่อยๆเข้ามานะครับเพราะว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ย จะไม่มีที่กำบังแดดนะครับ ท่านใดมีร่มก็ยืนกลางร่มได้นะครับ ในช่วงที่แดดร้อนๆนะครับคุณผู้ชมนอกจากนั้นยังมีน้ำดื่มบริการฟรีด้วยนะครับบารมีพ่อเวทนะครับ จุดนี้สามารถหยิบได้เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับนักท่องเที่ยวและนักแสวงบุญทั้งหลายนะครับคุณผู้ชม เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินตรงมานะครับก็จะเจอ ทางเข้าพระอุโบสถนะครับคุณผู้ชม ด้านซ้ายมือที่เห็นนี้จะเป็นสำนักงานนะครับด้านขวามือนะครับถ้าเรามองจากหน้าจอนะครับก็จะมีป้ายชื่อนะครับได้ยืนถ่ายภาพกันได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็จะเขียนว่าวัดนาคปรกภาษีเจริญกรุงเทพนะครับคุณผู้ชมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ จุดนี้ก็มายืนถ่ายภาพกันได้นะครับแล้วก็เราจะเห็นว่ามีพญานาคนะครับอันนี้คือถ่ายจากด้านหลังนะครับคุณผู้ชม เมื่อก่อนนะครับวัดนี้จะชื่อว่าวัดปรกนะครับหลังจากมีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับเรื่อยมามีการสร้างพญานาคนะครับขึ้นมา7เศียรนะครับคุณผู้ชม ปกไว้ที่ด้านหลังของพระพุทธรูปนะครับเราจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดนาคปรกในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับจุดนี้เมื่อเข้ามานะครับคุณผู้ชมก็จะต้องถอดรองเท้ากันด้วยนะครับ ถอดรองเท้าบริเวณประตูทางเข้าจะมีชั้นวางรองเท้าเพราะฉะนั้นก็จัดเรียงกันให้เรียบร้อยนะครับ เดินมาทางด้านซ้ายมือนะครับจะเจอ ดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้บูชานะครับคุณผู้ชมเราสามารถ นั่งอธิษฐานกันบริเวณนี้ได้เลยนะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านในเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมก็ อธิษฐานขอพรกันได้บริเวณนี้ปักธูปเทียนให้เรียบร้อยคุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับนี่คือขอนไม้นะครับจากต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชม ที่เพ้นไว้เป็นรูปภาพนี้นะครับคุณผู้ชมมองดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับเป็นขอนไม้จากต้นไม้ขนาดใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมมีทั้งหมด4ต้นด้วยกันนะครับแล้วก็ได้เพ้นภาพสวยงามไว้ด้วย เขียนตระกูลไว้ด้วยนะครับว่าได้ บริจาคมานะครับจากตระกูลของใครนะครับดังนั้น อย่าลืมนะครับอย่าพลาดที่จะแวะเข้ามาบูชาแล้วก็มาดูขอนไม้ขนาดใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่คือพญานาคที่วางไว้บริเวณด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในนะครับไปกราบขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดพระสังกัจจายนะครับคุณผู้ชมจุดนี้จะต้องต่อคิวกันนะครับเข้าได้ทีละคนนะครับเมื่อยืนขอพรจากพระสังกัจจายเป็นที่เรียบร้อยเราก็สามารถที่จะ นำมือนะครับมาลูบที่พุงของพระสังกัจจายนะครับแล้วก็เอามาแตะที่ศีรษะของเราโกยเข้ามาหาตัวเรานะครับให้เราได้มีความสุขสบายอิ่มหมีพีมันไม่อดไม่จนนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคน ใฝ่ฝันนะครับแล้วก็อยากจะมาขอพรกันนะครับจุดนี้นะครับคุณผู้ชมไม่พลาดเลยนะครับจะมีโอ่งเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับด้านล่างนะครับ ก็จะมองไปก็จะเจอตัวเลขนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นนักคิดเลขต่างๆนะครับก็มาดูมาชมแล้วก็นำเลขกลับไปนะครับคุณผู้ชมจุดนี้จุดหนึ่งซึ่งต่อคิวยาวมากๆเช่นกันเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในนะครับ มีความวิจิตรการตามมากๆคุณผู้ชมครับเห็นแล้วยกมือไหว้ กันอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะครับคุณผู้ชมเห็นพญานาคที่ด้านบนเศียรของพระนะครับจะมีทั้งหมด7เศียรของเศียรพญานาคนะครับจะปรกอยู่ที่ด้านบนของเศียรพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็จะเรียกที่นี่ว่าวัดนาคปรกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเมื่อเราขอพรจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมออกไปดูด้านนอกยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมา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 ยนะครับให้คุณผู้ชมได้ขอพรกันอยู่หน้าจอนะครับจุดนี้จะเป็นระฆังนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้เคาะนะครับคุณผู้ชมเรียงรายกันอยู่ นี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับคุณผู้ชมได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้สวยงามมากๆด้วยสีขาวนะครับ ที่ได้ ทาสีไว้แล้วก็มีการ ปิดนะครับด้วยกระจกสีเงินนะครับคุณผู้ชม นี่เราจะให้เห็นพญานาคที่อยู่ตรงบันไดนะครับทางขึ้นพระอุโบสถ สวยมากๆนะครับคุณผู้ชมวิจิตรการตามากนะครับ ก็จะมี7เศียรนะครับของเศียรพญานาคคุณผู้ชมครับของจริงนี้ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับว่าสวยงามมากๆคุณผู้ชมต้องมาให้ได้นะครับ บริเวณด้านหน้าบันไดจะมีจุดให้ขอพรสำหรับยืนจุดธูปขอพรอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับจุดนี้จะเป็นจุดปักธูปนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากว่าการเข้ามาบูรณปฏิสังขรณ์นะครับก็จะมีชาวจีนเศรษฐีต่างๆเข้ามาบูรณปฏิสังขรณ์นี้นะครับก็จะมีหลวงพ่อเจ้าสัว700ปีนะครับซึ่งเจ้าสัวก็มาบูรณปฏิสังขรณ์ที่วัดนี้นะครับก็เลยมีพระพุทธรูปแล้วก็ตั้งชื่อเป็นพระพุทธรูป เจ้าสัวนะครับหลวงพ่อเจ้าสัว นี่นะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับสำหรับบันไดทางขึ้นนะครับ เมื่อเราเข้าไปด้านในนะครับสิ่งที่ว้าวมากๆนะครับคุณผู้ชมไม่เคยเห็นที่วัดไหนมาก่อนนะครับ คุณผู้ชมคอยดูนะครับว่าด้านในจะมีอะไรนะครับ เดินขึ้นมาจะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้1จุดก็ยกมือไหว้ขอพรกันให้เรียบร้อยนะครับพอเข้าไปในพระอุโบสถครับคุณผู้ชม สิ่งที่บอกว่าไม่เคยเจอวัดไหนมาก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือภาพที่อยู่ด้านบนนะครับคุณผู้ชม อลังการมากๆนะครับก็จะเขียน ด้วยสถาปนิกสถาปัตยกรรมนะครับที่ ออกมาเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีการจัดเรียงรูปภาพไว้เป็นชั้นๆสับวางเพื่อให้ดูแปลกตาแล้วก็ให้ดูวิจิตรการตานะครับคุณผู้ชมนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับที่จะอธิบายสิ่งต่างๆด้วยรูปภาพนะครับดังนั้นถ้าเราจะดูรูปภาพทั้งหมดแล้วก็ศึกษาหาความรู้จากรูปภาพนี้ทั้งหมดนะครับคงใช้เวลา1วันไม่เพียงพอนะครับคุณผู้ชม จุดนี้จะมีชั้นใต้ดินนะครับคุณผู้ชมโบสถ์เมื่อเข้ามาให้เอามือ2มือนะครับแตะบริเวณจุดนั้นแล้วก็ขอพรให้เรียบร้อยแล้วค่อยเดินเข้ามาที่ชั้นใต้ดินนะครับคุณผู้ชม ชั้นใต้ดินเนี่ยสำหรับมาสวดขอพรนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเราจะขอพรลอดใต้พระอุโบสถนะครับจะมีใบคาถาแบบนี้เลยคุณผู้ชมหยิบได้เลยนะครับแล้วก็เดินติดมือไปด้วยสวดไปด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะสวดกันทั้งหมด3รอบนะครับเดินรอบใต้พระอุโบสถเนี่ย3รอบแล้วก็สวดไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้หากใครได้เห็นบทสวดนะครับ อาจจะยังดูไม่ทันนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับคุณผู้ชมเราก็จะเดิน ไปแบบนี้นะครับเดินตามๆกันไปซึ่งพื้นที่จะไม่ได้กว้างมากถึงขนาดเดินแซงกันนะครับคุณผู้ชม ระหว่างทางก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้ได้เห็นแล้วก็ได้บูชานะครับแบบนี้ เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆนะครับครบ3รอบนะครับคุณผู้ชมด้วยคาถา บทสวดที่อยู่ในมือของเรานะครับ เมื่อครบ3รอบนะครับคุณผู้ชมก็นำ คาถาสวดเมื่อสักครู่นี้นะครับ กลับไปวางที่เดิมนะครับเพราะว่าก็จะมีนักแสวงบุญนักท่องเที่ยวนะครับมาหยิบต่อนะครับดังนั้นก็ถ้าไม่ได้ใช้แล้วก็นำกลับไปวางที่เดิมนะครับจุดนี้จะมีพระสงฆ์นะครับ คอย ให้พรนะครับอยู่ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้1องค์ด้วยกัน1รูปนะครับคุณผู้ชม ขออภัยนะครับพระสงฆ์เราจะเรียกเป็นรูปนะครับแต่เอามือไปรูปไม่ได้นะครับคุณผู้ชมส่วนพระพุทธรูปเราเรียกว่าองค์นะครับ จุดนี้นะครับพอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะมาปิดทองกันบริเวณนี้ครับคุณผู้ชม ก็จะมีบางท่านโยนเหรียญไปด้วยนะครับปิดทองจะมีคำกล่าวคาถาบูชาจุดนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะ มีช้างนะครับอยู่2เชือกซ้ายขวาแล้วก็มาปิดทองจากนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมจุดที่เห็นนะครับตรงท่านที่ก้มๆอยู่ตรงนี้นะครับจะมีบ่อน้ำนะครับคุณผู้ชมเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้แอบเห็นมีบางท่านเทน้ำลงไปด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็เป็น ใครที่เข้ามาก็สามารถที่จะมาบูชาได้พอออกมาด้านนอกพระอุโบสถนะครับคุณผู้ชมก็จะเจอพระพุทธรูป เรียงรายกันเป็นแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับก็จะพาคุณผู้ชมไปดูเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ